มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ครูจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายนี้ ให้นักเรียนที่ต้องการจะเข้าร่วมการประชุมงานกีฬาฤดูใบไม้ผลิให้รีบกรอกแบบฟอร์มเพื่อลงทะเบียนนะคะ ให้ทุกคนส่งรายชื่อก่อนกลับบ้านค่ะ พวกเราสองคนกำลังถูกเมินอยู่นะ ฉันไม่สนใจนายเป็นคนเดียวที่มีความรู้สึกถูกเมิน ฮ่าฮ่าผมไม่คิดเลยครับว่า ผมจะสามารถเข้าร่วมการประชุมงานกีฬากับรุ่นพี่ของผมได้แบบนี้ นอกจากรายการวิ่ง หนึ่งพัน เมตรแล้ว พวกเรายังสามารถสมัครลงรายการอื่นด้วยได้ไหม นี่ไง การแข่งขันวิ่งผลัดด้วยดีไหม มีรายการอะไรอยากสมัครไหม ถ้าไม่มีรายการที่อยากเข้าร่วมด้วย จะต้องเข้าร่วมคิวพิธีเปิด หรือว่าทีมเชียร์นะ กรรมการกีฬา ผมกับพี่หลงว่าจะสมัครรายการวิ่ง หนึ่งพัน เมตรครับ แล้วก็รายการวิ่งผลัดด้วยครับ เออ หรือว่าผมควรจะสมัครรายการยิงเป้าในต้นฤดูร้อนดีไหมเนี่ย เอ๊ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครสมัครลงเล่นในรายการยิงเป้าในสนามเด็กเล่นเลยนะจ๊ะ เขาไม่อยากจะวิ่งใช่ไหม ถ้างั้นเรามาเชียร์เขากันเถอะ เพื่อนร่วมชั้นลี่เซีย ยังไม่มีใครลงทะเบียนวิ่งข้ามรั้ว ห้าร้อย เมตรเลยนะ นายสนใจรายการนี้ไหม ใช่แล้ว ขาของนายยาวมาก มันต้องเหมาะกับนายมากแน่ๆ นายจะดูหล่อเท่ไปเลย ฉันสามารถทำได้ เด้ นายจะไม่เข้าร่วมรายการกับฉันสักรายการหนึ่งเลยหรือไงฮะ เออ แล้วนายอยากจะมีส่วนร่วมอะไรไหมล่ะ ฉันรอฟังนายอยู่นะ ก็ยังคงมีที่ว่างสำหรับการวิ่งผลัดอยู่นะคะ ตกลง ผมสมัครด้วยครับ แล้วก็รบกวนวางตำแหน่งของพวกเราสองคนเอาไว้ข้างๆกันด้วยนะครับ ได้เลยค่ะ มีนักเรียนทั้งหมดลงแล้วสามรายการ ต่อไปก็จะเป็นการฝึกฝน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมาก สมแล้วที่เป็นสัตว์กินเนื้อจริงๆ เฮ้ เขาไม่ได้กินเนื้อนี่ เย้เย้คือคือว่ามันไม่ได้หนักสำหรับผมเลยนะครับ ผมจะต้องฝึกซ้อมอย่างหนักเลย โอเค หลิว เกี่ยวกับข้อกำหนดในพิธีเปิด นายต้องได้รับการแจ้งเตือนจากคณบดีก่อนนะจ๊ะ คือว่าฉันยุ่งนิดหน่อยนะ นายช่วยไปที่นั่นแล้วก็ช่วยรับแทนหน่อยได้ไหม ได้สิ ไม่คิดเลยว่าจะมีอีกหนึ่งคนที่รู้ความลับเกี่ยวกับลีโย หมอนั่นจะเป็นแบบเดียวกันกับฉันในอนาคตหรือเปล่านะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ขอโทษทีครับรุ่นพี่ ผมลืมบอกรุ่นพี่นะ คือว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนั้นแบบนั้นนะครับ แล้วพี่ชายเขาก็อยากให้ผมแกล้งเป็นหมาป่าในโรงเรียนนี้ เพราะว่าเข้าใจแล้วล่ะ พี่ชายของนายนะ่ะเป็นห่วงนายมากจริงๆนะ เขาเป็นคนที่รอบคอบมาก เอ๋ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกว่ารุ่นพี่เหมือนจะมีความสุขมากเวลาพูดถึงพี่ชายของฉันน่ะ มีเพียงแค่ฉันกับหลิวเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ในชั้นเรียนใช่ไหมะไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันจะเก็บความลับของนายเอาไว้ด้วย ขอบคุณนะครับรุ่นพี่ การแสดงตนที่เปล่งประกาย อีกอย่างยังมีอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย เออ ก็ฉันไม่สนใจหรอก เพราะว่านายเป็นเจ้าวัวนี่นา และหลันบอกฉันเกี่ยวกับนายแล้ว ขอบคุณนะ พวกเราขอตัวไปที่สนามเด็กเล่น เพื่อฝึกซ้อมรายการแข่งก่อนนะ โอเค ลาก่อนนะ ว้าว สามคนที่นี่เล่าที่รู้เรื่องนี้ โรงเรียนเลิกแล้วนะจ๊ะ กรรมการกีฬามานี่หน่อยจ้า นี่นาย แล้วสองคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ พวกเขาไปฝึกซ้อมรายการแข่ง เขาอยู่ในช่วงระหว่างการศึกษาด้วยตนเองในช่วงเย็นมั้ง อ๋อ พวกเขาไปที่นั่นแค่สองคนเหรอ พวกเขาไม่ได้ชวนนายไปด้วยหรือไง ดูเหมือนนายจะรังเกียจที่เห็นเขาเล่นกับคนอื่นใช่ไหม เป็นไปได้ไหมที่นายจะชอบเขา นี่นายพูดอะไรนะ ฉันแค่โกรธนิดหน่อยไม่ใช่เหรอ ถ้าเป็นคนอื่นจู่ๆมาโดนทิ้งแบบนี้ ก็ควรจะโกรธไม่ใช่หรือไง ว่ากันว่าในละครโทรทัศน์ หากคุณต้องการเป็นเจ้าของของคนที่คุณชอบ คุณก็เลยไม่อยากให้อีกฝ่ายเล่นกับคนอื่นไง ฟังดูแล้วถูกนิดหน่อย แต่ก็ผิดเป็นส่วนมากนะ นายนี่มันจะรู้มากเกินไปแล้วนะ จริงๆแล้วฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก ลาก่อนนะ ท้ายที่สุดแล้ว ฉันก็ไม่รู้จุดมุ่งหมายของตัวเองเลยด้วยซ้ำ พูดถึงรายละเอียดตั้งมากมายแต่ไม่เข้าใจเลยเนี่ยนะ นายนี่จริงๆเลย เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ นั่นฟังดูมีเหตุผลนะนายจะไปที่ไหนต่อเหรอ ฝึกวิ่งที่สนามเด็กเล่นนะ แล้วทำไมถึงไม่เรียกฉันเลยล่ะ นายไม่ได้ไปรับใบแจ้งไม่ใช่เหรอ ถ้านายบอกก่อนหน้านี้ว่าจะไปซ้อมกับฉัน ฉันก็คงปฏิเสธกรรมการกีฬาได้ไม่ใช่หรือไง นายเลยไม่ถามฉันสักคำเลย เฮ้ย ทำไมนายถึงได้มีอารมณ์ดูเด็กน้อยขนาดนี้ล่ะ ถ้าอยากจะซ้อมด้วยกันก็มาหาเราที่สนามเด็กเล่นสิ นี่ทำให้ฉันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันอยากจะถามนายว่า ถ้าเกิดนายวางแผนที่จะหาคนฝึกซ้อมด้วย ทำไมฉันถึงไม่ใช่คนแรกที่อยู่ในใจของนายล่ะหรอทำไมถึงได้ทะเลาะกันล่ะ จ้องมอง ใช่ ฉันรู้ว่านายตั้งใจดี แต่นายไม่จำเป็นต้องเอาใจใส่ แล้วก็ดูแลฉันเป็นพิเศษขนาดนั้นหรอก ฉันไม่อยากให้นายละเลยเพื่อนคนอื่น ด้วยเหตุผลแบบนี้หรอกจริงไหมนี่เหลว ลีโยเขาเล่าเรื่องของนายให้ฉันฟัง เขายังไม่ได้ลืมนายหรอก จับมือสำเร็จ เอาละ เรามาเข้าเรื่องกันเถอะ เด็กดี แล้วนายก็เป็นเด็กดีเหมือนกัน ทำไมมันเหมือนกับการเกลี้ยกล่อมเด็กอนุบาลเลยฮะ งั้นฉันจะกลับบ้านก่อน แล้วฉันจะให้นายจับมือกันครึ่งชั่วโมง ปฏิบัติตามนี้ด้วย โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ จากนั้นก็เหลือเพียงแค่เราแล้วนะ จับมือกันเอาไว้อีกครึ่งชั่วโมงนะมานี่มาเนี่ยแค่จับมือก็พอแล้วไหมฉันไม่ได้ต้องการให้นายทำอะไรแบบนี้นะมันมีกลิ่นเหงื่ออยู่นะเพราะฉะนั้นเลิกหายใจได้แล้วไม่สำคัญหรอกแล้วนายโกรธเรื่องอะไรเหรอ ฉันไม่เคยคิดว่านายจะเป็นคนใจแคบขนาดนี้มาก่อนเลยก็เป็นเพราะว่านายเมินฉันยังไงล่ะมักจะไปสนใจคนอื่นแทนฉันตลอดเลยดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้ถามนายตามมาตรฐานของเพื่อนธรรมดาธรรมดาจริงๆแต่ฉันขอพิเศษสักหน่อยได้ไหมแน่นอนว่านายเป็นคนพูด ฉันเป็นคนใกล้ตัวนายมากที่สุดฉัน เป็นเพื่อนอันดับหนึ่งในใจของนายไม่ได้เลย นาย ก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนี่นะ อ๋อนี่นายพูดจริงเหรอจะจริงซิเพราะฉะนั้นหยุดอารมณ์เสียแล้วกลับบ้านได้แล้วไม่นี่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะในเมื่อนายชอบคุณหลงนั่นมากนายก็ต้องฟังการเตรียมการหรือว่าคำสั่งของเขาสิ ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่ารุ่นพี่นะเขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะว่าเขายืนหยัดเพื่อฉันฉันก็ต้องตอบแทนด้วยการดูแลเขาให้มากขึ้นอ๋อโอเคตามนั้นถ้าในอนาคตนายใส่ใจฉันฉันก็จะให้อภัยนายโอเคเข้าใจแล้วปล่อยฉันไปเถอะไม่ เพราะว่าเหลือเวลาอีกอย่างน้อยยี่สิบนาทีได้ แล้วแล้วเขาเป็นใครอะเขาน่าจะใส่ชุดยูนิฟอร์มนะ น่าจะเป็นพนักงานของโรงเรียนช่างเรื่องนั้นเถอะจับมือไว้แบบนี้แล้วกลับบ้านกัน ทำไมนายถึงได้ดื้อรั้นแบบนี้ฮะน่าเบื่อมากเลยตัวอย่างตอนต่อไป แบดมินตันทำให้เกิดเหตุการณ์สำคัญ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามตอนต่อไปใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้อยากให้ทางเราสานตอนต่อไปเรื่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจให้เจ๊ทำเรื่องนี้ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนบุยบุย